ทดสอบทดสอบทดสอบ check check one check two ทดสอบ ทดสอบทดสอบเนี่ยค่ะพี่พศ เมื่อกี้ที่เอ๋บอกว่าจะทำให้ฟังก็คือที่กดไมค์ตัวนี้ค่ะ ที่กดที่ที่กดไมค์ตรงนี้แล้วเดี๋ยวพอเราพูดไมค์ปุ๊บอะเดี๋ยวเพลงมันจะ
อ๋อ
drop
ครับผม
นะคะ
ครับผมเปิดรายการที่ร้าน อี-มาร์ท นะครับชั้น G ห้างเซียร์รังสิตนะครับวันนี้มาวันอาทิตย์นะครับก็ วันนี้ยังเงียบๆอยู่นะเจ้นะ คือเห็นด้านหน้านี้รุ่นใหญ่นะครับรุ่นใหญ่ต้องบอกว่าอย่างเราต้องรุ่นใหญ่อย่างเดียวใช่ไหมเจ๊
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวรบกวนนิดนึง
ที่ร้านเน้นใหญ่ๆนะคะ พี่พศมาต้องใหญ่ๆนะคะ วันนี้เรามารีวิวรุ่นใหม่คือรุ่นรุ่นนี้รุ่นอะไร รุ่น King Kong นะคะ
ครับผมต้องบอกว่ามีอีกรุ่นหนึ่งหรือเปล่าเจ๊ที่ว่าน้องๆคิงคอง
มีมีกำลังมาอยู่ อันนั้นก็หมดเกลี้ยงเลย อันนั้นอันนั้น B B B เก้าเก้า
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงค่อยมารีวิวใหม่
เดี๋ยวมีค่ะ แต่อันนี้คือ King Kong
คิงคองนะครับเดี๋ยวให้ดูโลโก้นิดนึงนะครับนี่นะครับคิง คอง
King Kong นะคะ
ครับผม
King Kong ตัวนี้ จะเหนือ บี เก้าเก้า ที่ว่าตัวนี้เป็น sub bass สิบแปดนิ้ว
โอ้โหบึ้มบึ้มเลยเจ๊เนี่ย
อันนี้คือ sub bass นะคะพี่ อ่า นี่คือ sub
นี่ด้านด้านข้างนี่คือครับ
นะคะ นี่คือเนี่ยเราเนี่ยเราเราจะถอดออกเนี่ยอันอันนี้คือ sub bass
ครับผม
อันนี้เหมือนแนวเขาเนี่ยคือเหมือนดอกกลางกลางแหลมอยู่ตรงนี้นะคะ
ครับผมดูกลางแหลมอยู่ตรงนี้นะ
นะคะ แล้วก็ถอดดอกเอาได้ แล้วดอกตัวนี้ ก็สามารถที่จะปลดออกจากคอลัมน์ออก ปลด
อ๋อ
ปลดออกซ้าย ปลดออกขวาเลย
กดแยกได้
แต่หนูก็ยังไม่เคยปลด เดี๋ยวหนูจะปลดรายการพี่พศเนี่ยแหละอันแรกแล้วปลดสดสดซิงซิงเลย
อันนี้อันนี้ล็อกล็อกไว้เลยนะ
เลยนะคะ ล็อกไว้เป็นตัวล็อกค่ะ
ครับผม
ล็อกล็อกอันนี้ดอกหนึ่ง อันนี้อีกอีกดอกหนึ่ง
ครับผม
อันนี้คือคอลัมน์สิบแปดนิ้ว แต่ก่อนที่เราจะมาปลดเราฟังเสียงก่อน
ครับผมได้ครับ
ดีกว่านะคะ แล้วเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่ามันมีลูกเล่นอะไรบ้าง
ครับผมครับเดี๋ยวฟังเสียงก่อนนะครับผมอันนี้เป็นอ่าคิงคองนะครับรุ่นใหญ่บึกๆเลยครับ ดอกสิบแปดนิ้วนะครับผม เดี๋ยวรอฟังเสียงนะครับ
นะคะเดี๋ยวเราลองมาฟังอันนี้เลื่อนได้นะคะ
โอเคครับ
อันนี้เลื่อนได้นะคะ อันนี้ดอกสิบแปดนิ้วนะคะ
ครับผมสิบแปด
หมุนไปหมุนมา ได้เลยนะคะ เหมือนเดิม ไฟแบต ไฟบ้านไฟรถยนต์นะคะ นะคะเมื่อไหร่เปิดเครื่องเปิดเครื่องใช้ไฟแบตโอ้โหแบตเนี่ยโคตรใหญ่ช่องขนาดนี้นะคะ
ครับผม
ไฟแบตเสร็จแล้วเสียบสายไฟขณะเปิดเครื่องเสียบสายไฟจะเป็น switching เข้าไฟบ้านและ
อืม
จะเป็นการตัดระบบเข้าเข้าไฟบ้านเลย
ครับผม
นะคะ ปิดเครื่อง แล้วเสียบสายไฟ คือการชาร์จแบต คือการชาร์จแบต
ครับ
นะคะ ปิดเครื่องปิดเครื่องไม่มีไฟเสียบสายไฟคือการชาร์จแบต เปิดเครื่อง เสียบสายไฟ เป็นการใช้ไฟบ้านจะตัดระบบแบตออกเป็นการใช้ไฟบ้าน ดึงสายไฟออกใช้ไฟแบตใช้ไฟแบตตัวนี้ข้างข้างข้างในนี้นะคะ ส่วน ตัวนี้ สามารถต่อแบตแบตนอกนะคะต่อแบตนอกคือแบตเตอรี่สิบสองโวลต์นะคะต่อแบตรถยนต์แบตอะไรก็ได้สิบสองโวลต์นะคะ มีสัญญาณ line in line out line out แล้วก็ line in ก็คือมี line in line out หนึ่งชุดมี line in line out อีกหนึ่งชุดเป็นสองชุดนะคะ พัดลม รุ่นใหม่ตัวนี้ระบายความร้อนตรงนี้นะคะพัดลมระบายความร้อน นะคะเอ่อลูกเล่นมีบลูทูธนะคะ กดกดตรงนี้ เอ ยู เอ็กซ์ คือการใช้สายต่อใช้สายต่อคอมต่อทีวีต่อ ดี วี ดี ต่ออะไรก็ได้ที่ใช้สายนะคะ อันนี้คือ เอฟ เอ็ม นะคะ เหมือนกันเดินหน้าถอยหลังหยุด stop วนเพลงเดิม อันนี้ไมค์ พี อาร์ ไอ ก็คือเอ่อเปิดเพลงอยู่ พูดไมค์ปุ๊บ เดี๋ยวเพลง drop นะคะ หยุดหยุดพูดเพลงขึ้นเดี๋ยวเอทำให้ฟัง ส่วนตัวนี้ อันนี้ voice ก็คือตัดเสียงคนร้องออก
อ๋อ
ตัดเสียงคนร้องออก แต่ตอนนี้เราไม่ต้องกลัวเอ่ออันนี้เลยเพราะว่าตอนนี้แอปฟรีในคาราโอเกะมีเยอะมากๆนะคะ
ครับผม
เอ่อระบบใหม่คือ twin บลูทูธสามารถซื้อสองตัว สามารถ twin บลูทูธกันได้
อืม
twin บลูทูธคือเป็นการต่อสองตัวแบบไร้สายและเป็นเสียงสเตอริโอนะคะ
ครับผม
สามารถต่อ Line Out ตัวนี้เข้าสู่ Line In อีกตัวหนึ่งได้ก็คือต่อแล้วก็
อืม
สามารถใช้ mix ใบขั้นกลางได้ ก็ต่อได้สาม แบบทั่วๆไปก็จะเหมือนกับตัวเอ่ออะไรนะ
ที่เราเคยลองตอน
Black Devil บี แปดแปด Fly เหมือนกันระบบเหมือนกันแต่ตัวนี้ที่มันไฉไลขึ้นมากว่าเดิมคือมัน sub สิบแปด มันแน่นมาก
สิบแปดนิ้วนะครับ
ใช่ค่ะ
เสียงกลางกี่นิ้วนะเจ๊
เสียงกลางนะคะ พี่เชื่อไหมมันเพิ่งมา เปิดเลย แป๊บเดียว
เหรอ
พี่ว่านส่งไฟหน่อย เสียงกลางอยู่อยู่อยู่ตรงไหนนะ
เสียงกลางอยู่
เดี๋ยวอยู่นี่
อยู่ตรงนี้หนึ่งดอกตรงนี้หนึ่งดอก
อ๋อ เสียงกลางนะครับ
ครับ อันนี้จะเป็นแหลม ตรงนี้หนึ่งดอก ตรงนี้หนึ่งดอกหกนิ้วเท่ากัน
อืมกลางแหลมใช่ไหม
ครับ
ไม่ไม่ไม่ใช่กลางนี่นี่มันมันถูกแยก
ไม่ใช่กลางแหลม อันนี้คือกลาง อันนี้คือแหลม
เหรอ
อ๋อมันจะ
มีในนี้มีสี่ดอกใช่ไหม
ใช่
นะคะ
มีทั้งหมดสี่ดอก
มีทั้งหมดสี่ดอกดอกกลาง
สอง
กลางหกนิ้วสองดอก
แหลมหกนิ้วสองดอก
อันนี้เปิดชัวร์แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค อ้วนถอด
เดี๋ยวให้ถอดดูถอดแยกนะครับเดี๋ยวจะดูการถอดว่าเป็นถอดยังไง เดี๋ยว ถอด ก็อ๋อก็คือ ง้างงี้เลยนะครับ มีสเปคคอนด้านหลังนะครับ อ๋อ สามารถถอดเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูการถอดนี่ ปึ๊บอ๋อ
อ่าสามารถถอดออกแล้วมาตั้งได้
อ๋อตั้ง
หรือเราจะไปตั้งข้างนอกก็ได้
อ๋อก็คือล็อก
เนี่ยเนี่ยเวลาเวลาเราเราไปไหนเนี่ยเราก็บักเอางี้ลงลงได้
อ๋อล็อกล็อกแบบเหมือนเหมือนเป็นชั้นอย่างนี้เลยนะครับ โอ้แบบมัน
ถอดถอดได้หรือหรือเราอยากจะดึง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 มันออกจากกันก็ได้แล้วแล้วแต่เราจะเป็นคนดีไซน์ว่าเราจะดีไซน์แบบไหนหรือ
มัน
เราสามารถถอดออกจากชั้นนี้ก็ได้อ่ะอ้วนถอดจากชั้นนี้ลูก
ถอดออกนะครับ
เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว เนี่ย นะคะเราสามารถถอดออกไปตั้งก็ได้ที่ไหนก็ได้อ่ะตั้งซ้าย
อ๋อตั้งตั้งสายเป็นแยกลำโพงได้นะครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าอ่ะตัวนี้มันจะเป็นเป็นเป็นเอ่อซับส่วนซับกลางแหลมส่วนกลางแหลมค่ะ
แล้วก็จะมีเอ่อสายต่อ สายต่อเขาเรียกอะไรนะ Speakon นะครับ Speakon นะค่รับ
ใช อ่าต่อแบบนี้นะคะ
ครับ
อันนี้หนูก็เพิ่งต่อครั้งแรกเหมือนกันนะคะ
อ๋อรู้สึกจะมีที่
สดสดซิงซิง
มีที่ใส่เสาด้วยนะเจเนาะ
อันนี้อันนี้ไม่ใช่ใส่เสาค่ะ
อ๋อเขาเป็น
อันนี้ที่วางไม้
อ๋อผม <laughs> ผมผมเข้าใจว่าที่ใส่เสาอ๋อนี่เป็นที่วางไม้นะครับที่วางไม้อ๋อมีไม้ให้สองตัวนะครับ
วางไม้ค่ะ ไหนไหนแกะแล้วเอวัดขนาดให้
โอเคครับเดี๋ยวลองวัดขนาดดูนะครับแล้วก็
เลย
หลังจากนั้นก็ต่อ Speakon เข้ากับลำโพงได้เลยนะครับนี่นะครับตัวนี้นะครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวไอ้ทำทำให้ดูค่ะ
นี่ครับ สาย Speakon นะครับต่อเข้า ความยาวยังไงเจ๊
ซับนะคะหกสิบแปดเซนค่ะ ลึกหกสิบแปดเซน
ครับผม
กว้าง หกสิบเอ็ดเซน
ครับ
สูง เจ็ดสิบแปดค่ะ
ครับผม
สูงเจ็ดสิบแปดสูงเจ็ดสิบแปดกว้างหกสิบเอ็ด
ก็ถือว่าใหญ่ใหญ่มากใหญ่มากเลย
ใหญ่ใหญ่สักสิบแปดค่ะ
ครับผม
แล้วก็ ลึกหกสิบแปด
ครับ
น้ำหนักเนี่ยน้ำหนักเนี่ยเขาบอกว่า แปด ในตัวข้างกล่องอ่ะ จะเขียนไว้ที่แปดสิบ แป๊บเดียวค่ะพี่พศเดี๋ยวหนูผิด
ครับ ครับน้ำหนักนะเจ๊
น้ำหนักเนี่ยเอ่อเอ่อที่หนูเคยไปส่งแล้วชั่งน้ำหนักเนี่ยเขาบอกว่าประมาณเก้าสิบโลเนาะ
ครับเฉพาะครับ
เฉพาะซับเนี่ยประมาณเก้า เก้าสิบโล
ครับผม
แล้วก็ ตัวดอกกี่โลนะ
ตัวดอกข้างละสิบห้าโล
อันนี้สามสิบโล อันนี้ประมาณสามสิบกิโล
สามสิบกิโล
ตอนนี้เก้าสิบกิโล
โอ้โห
ที่เคยไปชั่งน้ำหนักตอนนั้นนะคะเพราะฉะนั้นชุดเนี้ย
ครับ ครับผม
จะหนักจะหนักมากๆหน่อย
ครับผม
เขาเรียกว่าจะหนักมากๆแต่ด้วยด้วยที่เขาเป็น sub bass ที่เป็นแนวคุณภาพอ่ะเขาเบาไม่ได้ sub bass ดีๆมันต้องหนักมันต้องหนักอยู่แล้วนะคะ
ครับผมครับอันอัน
อ่าเดี๋ยวหนูเปิดให้ฟังมาอ้ออ้อแล้วก็ตัวตัว
อันนี้
sub เนี่ย วัตต์เนี่ยจะอยู่ที่เก้า เก้าร้อยวัตต์
เก้าร้อยวัตต์
sub เก้าร้อยวัตต์แล้วก็ดอกอีกเนี่ยก็เก้าร้อยวัตต์
ครับผม
นะคะตัวดอกเก้าร้อยวัตต์รับเก้าร้อยตัว sub เก้า เก้าร้อยวัตต์ คือตัวนี้จะใหญ่ แรงดีมหึมาเลย
ครับผม
นะคะ
เดี๋ยวลองอีกทีก็ได้เจ๊
ลองเทอีกทีอ่ะอ้วนตอบประกอบหน่อย
นะครับอันนี้แยกให้ดูนะครับว่าการแยกตู้ซับแล้วก็กลางแหลมออกจากกันนะครับ เดี๋ยวประกอบ ประกอบเข้าล็อกเออก็ไม่ยากนะ หมุนเข้าไปแล้วก็ล็อกนะครับ อืมแน่นหนา ปึ๊บ นี่นะครับ
ยังค่ะยังค่ะเดือนนี้ค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นที่ใส่ไม้นะครับผม
เดี๋ยวต้องดูราคาอีกทีที่ความชัวร์เดี๋ยวหนูโทรแจ้ง
มีตัวล็อกตรงนี้นะครับ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ต้องปิด แป๊ก โอเค
นะคะตัวนี้ตัวนี้ก็ก็จะประกอบเป็นเป็นสองชั้นนะคะเป็น อันนี้กลางอันนี้แหลมส่วนตรงนี้นะคะพี่พศเราสามารถบางคนน่ะเขาซื้อไปหาเสียงเขาซื้อเป็นเป็นรถแห่ใช่ไหมคะ
อืม
อ่า เขาสามารถเอาฮอนน่ะหรือดอกเปล่าอีกสักหนึ่งดอกมาต่อตรงนี้ได้ค่ะ
อ๋อให้คือให้คือให้เสียงสามารถต่อออกไปอีกได้
ให้มันกระจายได้บางคนบางคนซื้อไปต่อโดยฮอนคือบางคนเอาไปทำไปทำรถแห่อันนี้คือแนวแนวแนวรถแห่เลยนะคะเขาจะเอาฮอนไปติดข้างหน้าแล้วก็โยงสายมาต่อตรงนี้เหมือนฮอนนำทางก่อนแล้วก็ตามด้วยตัวนี้ต่อนะคะส่วนตัวนี้ก็เป็นตัวใส่ไมค์
อ๋อ ครับผม ครับผม ครับ
เดี๋ยวหนูลองเอาฮอนมาต่อให้ฟังแต่เวลาฮอนมาต่อให้ฟังอ่ะมันอาจจะเพราะเสียงมันอาจจะแบบด้วยฮอนอ่ะมันเป็นดอกเสียงแหลมมันอาจจะทำให้เสียอรรถรสไปบ้างแต่ถ้าเกิดเราแยกกันว่าไอเนี้ยอยู่ข้างหลังแล้วก็ไอฮอนอยู่ข้างหน้านำทางอันนั้นจะโอโอเค
ครับผม
แต่มันต่อได้ไม่ว่าจะเป็นดอกฮอนหรือว่าจะเป็นดอกดอกคาราโอเกะตางๆได้หมด
อ๋อ่ ถ้าเรามีตู้ก็คือต่อจากตรงนี้นะครับ
ใช่ใช่นะคะ
ต่อเพิ่มได้
อ่าเดี๋ยวเอเปิดให้ฟังใหม่
เดี๋ยวลองฟังเสียงอีกรอบหนึ่งนะครับ เนี่ยนะครับเป็นทรงอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมเก็บภาพนิดนึงนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงไกลๆดูนะครับ ดอกสิบแปดนิ้วนะครับผม กลางแหลมหกนิ้วนะครับสี่ดอกนะครับ
ทดสอบทดสอบทดสอบเช็คหนึ่งสองนะคะ นะคะตัวนี้ตัวนี้ก็มีไมค์ให้ให้ให้หนึ่งชุดนะคะ
ครับผม
ไมค์จะแยกระหว่างอ่า receiver
อ๋อคือมีตัวแยกคือสามารถใช้กับตัวอื่นได้นะครับ
ใช่ ใช่ค่ะไมค์ก็คือมีมี receiver
ครับผม
แล้วก็มีไมค์สองตัว
ครับ
แล้วก็ จะมีกล่องให้
ครับผม
นะคะก็จะมีที่เก็บกล่องปกติทั่วๆไปเหมือนเดิมนะคะเก็บเก็บอยู่ตรงด้านนี้นะคะ
อ๋อคือสามารถใส่ไมค์ตรงนี้นะครับเก็บเก็บไมค์ได้นะครับผม
ใช่ค่ะ นะคะเก็บไมค์ตรงนี้แล้วก็จะมีสายชาร์จ มีถุงสายชาร์จมีรีโมทมีสายต่างๆให้อยู่อยู่อยู่ในกล่องเลย
อืมนะครับ ครับผม
เซตหนึ่งนะคะ
ตัวนี้เป็นยังไงครับราคาเจ
ราคาตัวเนี้ย ถ้าเกิดเรา เรา มองภาพรวมเนี่ย จริงๆชุดเนี้ยคอลัมน์ที่เป็นแนวซับสิบแปดนิ้วแล้วแยกซ้ายขวาอย่างเงี้ย
ใช่
มันจะแพงมากๆแต่อันเนี้ยเราอยู่ที่ เอ่อสองหมื่น ห้าพัน เก้าร้อยบาท
ครับผม
นะคะตัวนี้เราขายอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยบาทถ้าเกิดบอกว่ามาจากรายการพี่พศ แล้วมารับเองหน้าร้าน หนูให้ในราคา สองหมื่นห้าพัน บาท
ครับผม
แต่ถ้าเกิดต้องส่ง ตัวนี้หนู
ค่าส่ง ค่าส่งหนักใช่ไหม
โอ้โห หนักมาก เพราะว่าซับตัวเนี้ยมันใหญ่มาก น้ำหนักมันใหญ่ แต่อันนี้เราต้องขีดเส้นใต้เลยว่ากลางแจ้งของจริง วัตต์จริงๆ แรงแรงจริงๆ เก้าร้อย กับ เก้าร้อย อย่างเงี้ยค่ะ นะคะ ตัวนี้ค่าส่งเนี่ยพันอัพเลยนะคะ
ครับผม
เราให้ส่งฟรี
อืม
แต่ใครด้วยราคาอย่างเงี้ย มาฟังหน้าร้านได้
ครับผมเสียงเสียงแบบแน่นอนไหมครับเจ๊
คือจริงๆหลักการการอัดในคลิปเนี่ยบางทีตัวใหญ่ๆมากๆบางทีอัดในคลิปเราใช้โทรศัพท์อัดกันใช่ไหมคะพี่พศพี่พศก็อัดแบบเพียวๆเลยไม่มีอะไรพร้อมแต่ง
ครับ เพียวๆไม่ไม่ไม่มีไม่มี
ใช่ใช่มันก็จะฟังจริงๆมันจะสู้ตัวจริงไม่ได้แต่ด้วยสิบแปดเนี่ยดอกสิบแปดมันต้องฟังไกลๆดอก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 สิบแปดนิ้วฟังฟังไกลๆจะเพราะกว่า
ครับผม
นะคะแล้วตัวนี้พี่พี่พศลองดูงานเขานะ
ครับ
คืองานเขาไม่ได้กิ๊กก๊อกนะดูดูงานที่เขาพ่นพ่นแบบงานเนียนมาก
งานเนียนงาน งานเนียน งานเนียนนะครับ
ใช่ไหมคะ
ให้ดูรายละเอียดนะครับ
เนี่ยงานรายละเอียดเขาดีเขาดีเขาดีมากๆล้อหนักขนาดเนี้ยแต่ล้อแต่ล้อก็ลื่นลื่นลื่นมากๆอะพี่เห็นไหมคะตัวนี้ล็อกไว้ และหนูเชื่อว่าแบตเนี่ยใหญ่มาก แบตใหญ่มากๆเพราะวัตต์มันเยอะมากๆนะคะเนี่ยงานเนียนมาก งานเนียนเลยคืองานแบบหนูว่างานมันปิ๊งเลยแล้วก็มีผ้าซับข้างในหมดเลยซับหมดเลยเห็นไหมคะพี่
มีซับกันฝุ่นด้วยนะครับ
เราเราจะไม่เห็นดอกอะไรมันเลยเพราะว่ามันมีผ้าซับเสียงซับหมดทุกอย่างแล้วงานมันสวยไปไหนมาไหนคือแบบดู ดูดีอ่ะดูดูดูดีมาก
สูงกับเท่าเจ้เลยนะเนี่ย
ๆใช่ใช่อ๋อหนูลืมวัดความสูงรวมอ่ะหนูหนูวัดความสูงรวมให้
วัดความสูงรวมนะ อันนี้เมื่อกี้วัดแค่แค่ตรงตู้ซับนะครับ
ใช่ใช่ พี่พี่วิทย์อ้วนมัน
เนี่ยแหละครับความสูงนะครับประมาณนี้นะ
ช่วยช่วยนะ อ้วนสูงนะความสูงหลักเลยนะ
สวัสดีครับโลทดสอบ
อันนี้วัดความสูงนะครับ
สวัสดีครับทดสอบทดสอบ เช็คเช็คหนึ่งสอง
อ๋อ ตอนนี้นะคะชีวิตแม่ค้าไม่มีแว่นตาไม่ได้เลยนะคะ
ทดสอบทดสอบ สวัสดีครับ
<laughs> เหมือนผม <laughs> ผมก็ขาดแว่นตาไม่ได้
<laughs> ไม่ได้เลยนะคะ เมตร
ความสูง
สามสิบหก
เมตรสามสิบหกนะครับความสูงนะครับ
หนึ่งหนึ่งเมตรสามสิบหกเซนก็คือเนี่ยเนี่ยสูงประมาณเอเลย
<laughs> เกือบเกือบนะครับเกือบถึงนะครับอันนี้
แต่ก็จะหนักหน่อยนะแต่เสียงมันดีจริงพี่พศเสียงเนี่ยมันพุ่งไปนู่นปูนเลยเพราะว่า
ครับผมอันนี้ ครับผม
มันมันเป็นแนวคอลัมน์อ่ะพี่มันไม่ใช่ดอกรวมนะ
ครับผม
มันเป็นแนวคอลัมน์คือเบสกลางแหลม
ครับผมก็คือแยกแยกส่วนเลยนะครับ
ใช่ส่วน พี่อ้วนเอาฮอนต่อให้หน่อย แต่ถ้าเกิดเป็นดอกคาราโอเกะมันจะเพราะกว่า
อืมนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราต่อต่อให้ดูอีกตัวหนึ่งนะครับ
ฮอนฮอนเนี่ยสมมติที่เขาใช้ฮอนคือเขาฮอนนำทางไงที่เขาติดบนหลังรถนะคะอ่าเขาถึงเขาถึงใช้ฮอนกันแต่มันใช้ได้เหมือนเหมือนกันเลย
อืม อ๋อ
ยกยกมาทั้งขาเลย
นี่นะครับ จะทดลองต่อดูนะครับ จากตัวนี้นะครับ คือจะต่อจากตัวนี้ใช่ไหมเจ๊
ใช่ อ่า
นะครับ ก็ต่อ
แล้วเดี๋ยวหนูเปิดเปิดให้
ครับผมแล้วก็ต่อเข้ากับตัวนี้นะครับ เป็นลำโพง คาราโอเกะนะครับ คือสามารถต่อพ่วงได้ อ่าหลายลำโพงนะครับ
ทดสอบทดสอบทดสอบเช็คเช็ค one check two ทดสอบ ทดสอบทดสอบเนี่ยค่ะพี่พศ เมื่อกี้ที่เอ๋บอกว่าเดี๋ยวเอ๋จะทำให้ฟังก็คือที่กดไมค์ตัวนี้ค่ะ ที่กดที่ที่กดไมค์ตรงเนี้ยแล้วเดี๋ยวพอเราพูดไมค์ปุ๊บอะเดี๋ยวเพลงมันจะ
อ๋อ
drop
ครับผม
นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ เสียง drop ลงนะคะ เช็คหนึ่งสองสามสี่ทดสอบ
สวัสดีครับสวัสดีครับทดสอบทดสอบสวัสดีครับเช็ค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 ผมผมว่าไมค์ตรงนี้ดีกว่า
ทดสอบ ทดสอบ
โอเคครับ
ก็สรุปเลยสรุปก็สรุปคร่าวๆง่ายๆอีกรอบหนึ่งก็คือตัวนี้มีนามว่า King Kong
คิงคองนะครับ
นะคะ King Kong มี sub bass สิบแปด นิ้ว เสียงกลางสองดอกและเสียงแหลมสองดอกเสียงกลางหกนิ้วสองดอกนะคะดอกสามารถถอดออกจากกันได้นะคะ sub ตัวนี้เก้าร้อยวัตต์ดอกตัวนี้ก็เก้าร้อยวัตต์นะคะรับเก้าร้อยวัตต์ King Kong สามารถต่อดอกออกได้อีกต่อดอกดอก อ๋ออ๋ออ๋อดอกเกะเพิ่มได้อีกหรือจะต่อ horn หรือต่ออะไรได้อีก King Kong สามารถถอดดอกออกเป็นสองชิ้นเวลาเก็บก็คือพับลงมาแล้วก็มันจะมีปุ่มล็อกๆตรงนี้ค่ะตรงนี้มันจะพอมาเป็นปุ่มล็อกไว้เพื่อก๊อกให้มันเป็นลูกเต๋าสั้นลงนะคะ
อ๋อ อ๋อ สั้นลง
King Kong มีแบตเตอรี่ในตัวซึ่งเป็นแบตลูกใหญ่มากนะคะเกินห้าสิบแอมป์แน่นอนนะคะ
ครับผม
King Kong มีไมค์ลอยย่าน ยู เอฟ เอฟ แถมสองตัวมี receiver ให้ King Kong มี line in มี line out สองชุดสามารถ twin บลูทูธได้นะคะต่อ mix ขั้นกลางได้นะคะ King Kong เป็นงานดูดีเรียบหรูเป็นงานนำเข้า
ครับผม
เพราะฉะนั้นเสียงที่ออกมาความชัดเจนกลางแหลมชัดเจนแน่นอนนะคะถ้าเกิดใครอยากทราบรายละเอียดอะไรพวกนี้หรืออยากฟังมาฟังที่ร้านได้เลยนะคะ
ครับผมแล้วก็บอกเอ่อ ไอ ดี ไลน์ของร้านนิดนึงเจ๊
ใช่ค่ะ ไอ ดี ไลน์ นะคะ
ครับ
ที่ที่ตอบไวๆเลยคือ แอท อีมาร์ท
อืม
นะคะ ไอ ดี ไลน์ คือ แอท อีมาร์ท แอท อี เอ็ม เอ อาร์ ที
โอเคครับอันนี้คือง่ายสุดนะเจนะ
ง่ายง่ายสุดเลยหรือไม่ก็โทรมาเบอร์เบอร์เอนะคะศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สี่ สาม เจ็ด สี่
ครับผม
ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สี่ สาม เจ็ด สี่ บางที add add เบอร์ตัวเนี้ยมัน add ยากหน่อยเพราะว่าเพื่อนเต็มเพื่อนเยอะมากมาจากพี่พจน์นั่นแหละนะคะอ่าแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งศูนย์ แปด หก เจ็ด เจ็ด สี่ สาม สาม สอง ห้า เจ็ด เจ็ด สี่ สาม สาม สอง ห้า แต่เดี๋ยวพี่พจน์ก็ลอยลอยไว้ที่หน้าคลิปได้นะคะ
ครับได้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 ครับได้ครับ
พี่พี่พี่เปียเอขอเดี๋ยวเอเอานำบัตรมาซูมตรงนี้ให้อีกทีหนึ่งเผื่อคนนะคะ
อ๋อครับผม เนี่ยครับทั้งแผ่นเลยนะครับ
นะคะ
อ่าครับอันนี้นะครับเป็น ไลน์ ไอ ดี นะครับแล้วก็เป็น โอเคนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมแคปแคปไปหน่อยโอเคครับ
ได้ค่ะ
ครับโอเคครับขอบคุณครับอีมาร์ทครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ